อัสสลามุอะลัยกุมครับ สามโมงครึ่งวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับมาอัปเดตหน่อยนะครับอันนี้ต้องอัปเดตบ่อยหน่อยเพราะว่า พี่ๆเพื่อนๆก็สั่งสั่งนู่นสั่งนี่สั่งนั่นน่ะเนอะก็อยากจะนำเสนอ นะครับนี้หลวงพ่อไปแล้วหลวงพ่ออินทนอมมาไปแล้วนะครับต้นนี้ สวยมากนะครับหลวงพ่อไปแล้ว นะครับ ก็มันต้นใหญ่นะพวกเนี้ยอันเนี้ยมันคือรากมันไม่เยอะอันนี้ก็ต้นใหญ่นี่เต็มสี่ปี๊บนี่นี่ก็ต้นใหญ่เนี่ย เนี่ยขายเท่ากันโขดเท่าๆกันอ่ะ นี่ดอกสวยด้วย เนี่ยดอกตัวเนี้ยเป็นลูกไม้ตัวเนี้ยมันมันมันมีคนตั้งชื่อยังไม่รู้นี่เสียบเยอะต้นใหญ่เนี่ยไปขึ้นปลูกสักเดือนสองเดือนค่อยตัดรากนะไม้มันเพิ่งยกขึ้นเห็นไหมเนี่ยไม้มันไม่เคยยกขึ้น ไม้มันไม้มันไม้มันเป็นไม้ตอขุดอะนะครับใครเลี้ยงไม้ของบางโตแล้วเป็นไม้ตอขุดอะจะรู้มัน มันโตไวใหญ่เร็วแล้วมันทน คือเรื่องของเรื่องคือไม้พวกนี้มันจะทนมันจะเลี้ยงง่ายตายยากโตไวใหญ่เร็วเนี่ย ต้นที่ห้าสิบหกเนี่ย โหมันลกๆเนี่ยเนี่ยเห็นเลยเรื่องจริงว่ามันเป็นไม้ตอขุดมันไม่ใช่ไม้เลี้ยงกระถางที่เอามาทำมาทำขายมันเป็นไม้ตอขุดที่บางโตเสียบมาเนี่ยดูดิกิ่งใหญ่ๆแล้วเป็นตอตัวนี้ได้เป็นดอกตัวนี้นี่ ขอสองพันห้านี่ห้าสิบหกสวย ค่าส่งก็ให้บางโตสักสองร้อยนะพวกนี้มันไม้ใหญ่บางโตขายเอาตังค์มาหมุน นะครับอันนี้ต้องพูดเรื่องจริงกันแหละนะครับเนี่ย นี่ก็อีกนี่ห้าห้าสิบหกทับหนึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดอกดิดอกใหญ่มาก ไม้ใหญ่อ่ะอยู่ในกระถางหกปี๊บอ่ะนี่ดูกิ่ง นี่ตัดทดบิดเดียวดูกิ่ง นี่ดอกสวยเนี่ยขอสองพัน ค่าส่งก็เอามาสองร้อยนะพวกนี้มันใหญ่นะครับเนี่ยต้นเบลิ่มเลย อันนี้ก็เหมือนกันบางโตขายปล่อยเนี่ยขอสองพันห้าค่าส่งเอามาสองร้อยอันนี้มีเจ็ดสี ตอลีลาตอเล่นรากนะครับแล้วก็มีเจ็ดสีในต้นเดียวนี่ แล้วก็อันนี้มีสี่สีนี่ขอสองพันห้าค่าส่งร้อยหนึ่งอันนี้แต่ก่อนบางโตขายอยู่ห้าพันนะโหมันใหญ่มากนะครับเนี่ยอันนี้เป็นพระรถเมรีนะครับแล้วก็มีเหลืองลูกไม้มีแดงอุดมทรัพย์แล้วก็มีแดงพญาเพิ่มทรัพย์ใช่ไหมอันนี้มีสี่สีนี่ดูตอไม้เก่าไม้เก่า อันนี้ขอสองพันห้า ค่าส่งขอสองร้อยนะจากห้าพันนะบางโตขายปล่อยถูกๆเลย แล้วก็มีอันนี้อันนี้ดอกดอกเหมือนต้นที่ห้าสิบหนึ่งอ่ะ อันนี้จะเป็นตอฮอลแลนด์มันก็ได้ใหญ่ๆอ่ะอันนี้เป็นตอฮอลแลนด์นี่อยู่ในหกปี๊บนะ เนี่ยดอกตัวนี้ ดอกตัวนี้ต้นที่ห้าสิบเจ็ดเนี่ย เนี่ยเป็นตอฮอลแลนด์ตอฮอลแลนด์ก็จะได้ความชดช้อยกิ่งก้านทรงอะไรอย่างเงี้ยนี่ตอฮอลแลนด์นี่ก็ขอสองพันห้า นะครับส่วนห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด คือด้วยความที่ไอ้นู้นอ่ะมันตอใหญ่ตอใหญ่เท่ากับต้นที่ห้าสิบเจ็ดแหละแต่ว่าอายุมันน้อยกว่า มาเนี่ย เนี่ยอันนี้ก็ขอสองพันห้าเนี่ย อันนี้ด้วยด้วยว่ามันเป็นตอยักษ์อายุมันน้อยกว่าโขดเขิดเนี่ยมันก็จะพอๆกัน แต่ด้วยความที่อายุมันน้อยกว่าแต่ว่ามันเป็นตอยักษ์มันจะใหญ่เร็วกว่าเพราะนั้นบางตัวก็ขายง่ายๆไปเลยขอ สองพัน ต้นที่ห้าสิบเอ็ดเนี่ยดอกตัวเดียวกันเห็นไหม เออดอกตัวเดียวกันดอกตัวเดียวกันบางตัวขายถูกๆเลยอะนะครับอันนี้ขอ สองพัน ใครใครจะเอาห้าสิบเอ็ดกับห้าสิบเจ็ดควบกันเนี่ยบางโตบางโตบางโตลดราคาให้พิเศษเลยนะ เออคิดราคาเท่ากันก็ได้คิดคิด สองพัน เท่ากันก็ได้ใครจะเอาเนี่ยอันนี้เป็นตอยักษ์ อันนู้นเป็นตอฮอลแลนด์ห้าสิบเอ็ดกับห้าสิบเจ็ดเนี่ยแต่ขอค่าส่งให้บางโตต้นละสองร้อยนะค่าส่งต้องให้บางโตเลยเพราะว่าบางโตขายนี่ ขายขายแค่เอาตังมาหมุนนะไม่ต้องพูดถึงเรื่องกำไรเพราะเนี่ยอยู่ในกระถางหกปีแบบคิดดูไม้หกปีแบบขายราคานี้ไม่เคยมี นี่ห้าสิบสองอันนี้อันนี้ลูกไม้ดอกตัวนี้เขามีชื่ออย่างก็ไม่รู้บางโตไม่ค่อยรู้เรื่องชื่อเท่าไหร่ไม้ตัวใหม่ๆเนี่ยเพราะว่าไปไปแต่ละที่เขาจะตั้งชื่อคนละอย่างต้นสังกัดเขาก็ยังบอกไม่มีเขาไปตั้งกันเองบางโตก็อืมไม่มีก็ไม่มี นี่ดอกใหญ่มากเนี่ยต้นนี้ห้าสิบสองนี่ขอสองพันอันนี้เต็มสี่ปี๊บ โอ้โห อันนี้ไม่ได้ยกพอไม้มันขึ้นมาใหม่ไม่ค่อยกล้ายกยกมากแล้วเดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวมันทิ้งใบทิ้งดอกแล้วมันโตแย่เลย นะมันโตแย่จริงนะพอทิ้งใบทิ้งดอกนี่โอ้โห ใจเสียเลยแหละนะครับนี่ นี่ใครจะเอาห้าสิบสอง ใครจะเอาเอาไปเลยนะครับขอสองพัน แล้วไอ้ต้นดาวสิบหกเนี่ยขอพันเดียวค่าส่งเอามาสองร้อยค่าส่งเอามาร้อยเดียวก็ได้เนี่ย เฮ้ยไม่ได้เว้ย ค่าส่งเอามาสองร้อยนี่ต้นดาวสิบหกเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย เอามาเอามาพันเดียวค่าส่งเอามาสองร้อยเนี่ย ใครจะเอาไปเลย นี่พี่ปีเตอร์ไปแล้วนี่แล้วก็มีแดงอุดมทรัพย์นี่ต้นดาวห้าสิบสี่เนี่ย ดอกกำลังมาต้นใหญ่ด้วยดูรากแต่ละเส้นนี่ไม้ตอขุดแท้ๆเลยนะ นะครับไม่ใช่ไม้เลี้ยงกระถางนะต้นดาวห้าสิบสี่ถ้าใครบางคนยังสงสัยไม้ตอขุดมันดียังไงมันมันทำไมไม้ตอขุดคือมันโตไวใหญ่เร็วเลี้ยงง่ายตายยากสวยจริงสวยจนสวยงามเอ้ยมันโตไวใหญ่เร็วมันก็ไม่หรอกเนาะ ไม้ตอขุดมันจะโตช้ากว่าไม้เลี้ยงกระถางแต่ว่าความถึกทรหดอดทนมันเยอะกว่า แล้วพอไปเลี้ยงเนี่ยพี่ๆเพื่อนๆเอาไปเลี้ยงเนี่ยมันไม่ค่อยมีเวลาดูอะไรยังไงรดน้ำบ้างไม่รดน้ำบ้างไม้มันจะไม่โทรม เพราะมันโตแบบธรรมชาติมันโตแบบปุ๋ยคอก เอ่อโตแบบพื้นพื้นพื้นที่มันไม่ได้มีปุ๋ยอัดปุ๋ย ต้านทานต่อโรคดีเพราะมันกินปุ๋ยคอกมันมีภูมิต้านทานเยอะ แล้วก็มีไคโตซานระบบรากระบบอะไรมันสมบูรณ์แข็งแรงแล้วถึงจะเอามาขาย นะครับเพราะนั้นใครที่ซื้อไม้ใหญ่ สังเกตดิ ไม้ใหญ่มันโตจะมีแต่ลูกค้าขาประจำซะส่วนใหญ่ เพราะอะไรเพราะเขารู้ว่ามันเลี้ยงแล้วแม่งเป็นยังไง มัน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  มันโตไวใหญ่เร็วสวยจริงสวยทนสวยนานมันไม่เปลืองปุ๋ยอะนะครับแล้วมันไม่ต้องดูแลทนุถนอมแบบไม้เลี้ยงกระถางอะไม้เลี้ยงกระถางพออะไรหน่อย เอ่อพออากาศอย่างเงี้ยไม้มันจะเสียหายแต่ของบางโตไม่เป็นไรนะครับเนี่ย ดอกเสียก็เด็ดทิ้ง เนี่ยก็ทำให้เห็นเลยดอกเสียก็เด็ดทิ้งเนี่ยใบเป็นเชื้อราก็ปัดมันออก เนี่ย เป็นไรอ่ะ ก็ต่ออยู่ต่ออยู่ได้อันนี้อันนี้พี่ๆเพื่อนๆมันจะจะพี่ๆเพื่อนๆที่ซื้อไม้ไปแล้วจะรู้ นะครับนี่ดาวห้าสิบสี่สองพัน ก็มีอีกไม่กี่ต้นหรอกชอบอะไรก็เอาไป นะครับแล้วก็ไม้ดาวนี่ <coughs> เนี่ย เนี่ย เนี่ยสองต้นเนี่ยดาวดาวสามเก้ากับดาวสี่สิบ ใครจะเอาไปเลยนะครับใครจะเอาไปเลยเนี่ย เนี่ย ดาวสามเก้ากับดาวสี่สิบต้นละพันสอง เอาไปเลยนะครับแล้วก็ใครจะเอาแดงอุดมทรัพย์เนี่ย ต้นละพันค่าส่งต้นละร้อยสองต้นพันแปดสามต้นสองพันห้าใครจะเอาทั้งห้าต้นนี้ขอสามพัน ขอสามพันนี้ขอค่าส่งสามร้อยนะนะครับใครจะเอาเอาไป นะครับแล้วก็ไม้เพาะเม็ดอันนั้นบอกไปแล้วเนาะ ไม้เพาะเม็ดใครจะเอาก็เอาไปนะครับ ส่วนไอ้ใครพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่แบบ จองไว้แล้วไม่พร้อมโอนเนี่ยทักไปถามสองตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ยไม่ตอบเนี่ย ใครมาเอาไปมันโตขายหมดเลยนะพร้อมโอนแล้วค่อยสั่งนะ และไอ้พวกไม่โอนเนี่ยไอ้พวกแบบจะเอาต้นนั้นจะเอาต้นนี้จองต้นนั้นจองต้นนี้เดี๋ยวโอนเงินให้เนี่ยคำว่าเดี๋ยวโอนเงินให้นี่บอกบางโตมาด้วยว่าตอนไหน เนี่ยต้นต้นที่เท่าไหร่อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยสองอะไรเนี่ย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 สามสามสามใช่ไหมสามสามกับสามห้าหรืออะไรเนี่ย นะครับ ทักไปไม่ตอบแล้วก็ไอ้แหมบางโตก็ไม่อยากจะพูดนะมันไม่ใช่คนใหม่เลยคนเก่าๆทั้งนั้นแหละ ซื้อขายกันยากเหลือเกินพอสักสองสามวันโอ้ยลืมโอนตังลดราคาให้อีกได้ไหมถ้าลดให้อีกจะโอนเลยอย่างเงี้ย มุกเดิมๆอ่ะมึงโตบางทีมึงโตก็เบื่อนะอย่าให้บางโตต้องอะไรมากมายเลยนะจริงๆใจใจกันเถอะอย่าเหลี่ยมเยอะ เหลี่ยมเยอะอ่ะไม่เจริญ นะครับต้นไม้ซื้อไปก็มีปัญหานะครับเหลี่ยมเยอะ อ่าเนี่ยก็ยังยังพันห้าพร้อมโอนแล้วค่อยสั่งนะต้นที่สามหกพันห้าต้นที่สามสามพันห้า นะครับอันนี้พี่มดตอนนอยเอาไปแล้วนี่ต้นที่สามสองพันห้านะครับขายถูกๆเนี่ย นะครับเนี่ยพันห้าค่าส่งต้นละต้นต้นละเท่าไหร่ ต้นละร้อยหรือต้นละสองร้อยนะครับสามเจ็ดเป็นไม้เสียบยอดนี่ลูกไม้ตัวนี้ เนี่ยอันนี้สวย นะครับพร้อมโอนแล้วค่อยสั่งนะอย่าอย่าอย่าเล่นอย่าเล่นมุกอย่าอย่าอย่าเทคนิคกับบางโตเยอะเลยบางโตไม่มี นะครับบางโตไม่ค่อยมีเทคนิคนะครับอย่าเทคนิคกับบางโตเยอะเลยรำคาญ นะครับเดิมๆอ่ะ เนี่ยสองวันละนะครับไม่โอนเดี๋ยวพอตอนนั้นนะประมาณไม่เกินวันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนเนี่ยอุ้ยอุ้ยลืมพอผมพอนะอุ้ยลืมจริงๆเลยลดราคาให้อีกหน่อยได้ไหมล่ะจะได้โอนเลยแน่ แล้วบางแล้วบางโตก็จะบอกว่าไม่ไหวแล้วครับสองรอบแล้วเขาบอกแหมเดี๋ยวลดลดราคาให้เจ้าอื่นได้แต่ไม่เคยลดราคาให้เขาก็นี่ไงบางโตขายต้นละพันห้าลดจากสองพันมาแล้ว <coughs> อย่าให้บางโตต้องเอาแบบเอาแชทที่ที่คุยออกมาประจานให้คนเขาเห็นเลยนะ มันน่าเกลียด นะครับบางโตไม่ชอบไม่ชอบประจานใคร แต่ก็อย่าทำนิสัยให้มันแบบ ไม่ดีอ่ะไม่ชอบ เนี่ยสามสาม สามสามห้าใช่ไหม สามสอง สามสามสามห้าสาม เอ้ยไม่ใช่เอาใหม่ สามสอง สามสาม สามหกเออสามเจ็ดยังอยู่นะ กี่ต้นหนึ่งสองสามสี่ สามสามสอง สามสาม สามหกสามเจ็ดยังอยู่นะต้นละพันห้าค่าส่งต้นละร้อย ใครเหมาใครเหมาเอาไปสี่พันไป สี่ต้นนี้เอาไปสี่พันค่าส่งก็ขอต้นละร้อยนะนะครับเพราะมัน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 ต้นต้นละร้อยแหละ นะครับเนี่ย ใครเหมาสี่ต้นนี้ขอขอสี่พันไปค่าส่งเอามาต้นละร้อยไป เนี่ยใครจะเอา นะครับต้นเดียวพันห้าจากสองพันเหลือพันห้าค่าส่งต้นละร้อยนะ นะครับใครเหมาสี่ต้นนี้ขอสี่พันค่าส่งก็เอามาต้นละร้อยนะครับ ตามนั้นสี่ต้นสองพันห้าใครจะเอาเอาไป นะครับห้าเอ็ดหกแปด หกเจ็ดใช่ไหม นะครับ ห้าเอ็ดหกเก้าหกแปดห้าสามนะครับสี่ต้นนี้ขอสองพันห้าค่าส่งก็ ร้อย นะครับเจ็ดต้นนี้ นะครับเจ็ดต้นนี้ขอสี่พันค่าส่งก็ขอสองร้อยนะครับ ก็ตามนี้แล้วก็มีตรงนู้นเนาะ อ้อไปดูไม้ปี๊บเมื่อเมื่อเช้าหลงหลง เมื่อเช้าลูกค้าถามไม้ปี๊บตรงโตบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโต เพราะว่ามันมีมีถอนให้หลวงพ่อไป นะครับหลวงพ่อเขาจ่ายรายต้นเขาอยากได้แค่ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้เขาก็จ่ายรายต้นเขาจ่ายต้นละห้าร้อยค่าส่งแปดสิบบาทจ่ายรายต้นเลยเพราะว่าเขาเอาต้นเอาเป็นต้นต้นไปอ่ะไม่ได้ไม่ได้ซื้อเป็นชุด บางตัวก็โอเคนะครับ ก็บางตัวก็เอาขึ้นมาสับแล้วนี่ นะครับใช้ลายใช้ลายชุดที่สี่สิบเจ็ดเนี่ย ถ้าเอาลายต้นน่ะเอาสามต้นเอาสามต้นแล้วเป็นลายต้นไม่ใช่ว่าพันบาทค่าส่งหนึ่งร้อยก็คิดลายต้นเพราะว่า อย่างหลวงพ่อเอาไปก็คือเขาเอาเขาเอาต้นตรงนี้ไปใช่ไหม เอาต้นเอาต้นตรงนู้นไปแล้วก็เอาต้นตรงนี้ไปใช่ไหมนั่นแหละบางตัวก็จะคิดลายต้นต้นละห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยค่าส่งต้นละแปดสิบ นะครับบางตัวก็จะคิดเป็นลายต้นหลวงพ่อเขาบอกคือเขาจะซื้อทั้งชุดอย่างที่บางโตตั้งเซตไว้อะเขาบอกว่าบางต้นเขาไม่ชอบ เออเขาก็บอกเขาเขาซื้อเป็นลายต้นไปละกันเพราะว่ามันชอบแต่ละต้นชอบต้นนั้นต้นนี้อย่างเงี้ย อ่าก็ก็บางตัวก็เออโอเคไม่มีปัญหาแต่ถ้าแบบซื้อแบบนี้ชุดนี้ชุดนี้อย่างเงี้ย สามต้นก็พันบาทค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับแต่ของหลวงพ่อเนี่ยบางตัวคิดเป็นลายต้นคือหลวงพ่อให้คิดเป็นลายต้นเพราะว่ามันเป็นการดึงออกชุดนั้นต้นหนึ่งชุดนี้ต้นหนึ่งชุดนู้นต้นหนึ่งเท่ากับว่าถ้าบางตัวจะขายจริงบางตัวก็ขายไม่ได้เลยสามชุด นะครับบางตัวต้องมาเซตใหม่เนี่ยบางตัวก็ต้องเซตไม้ขึ้นมาใหม่ เพราะว่า เอ่อเพราะว่าหลวงพ่อเขาดึงออกชุดละต้นละต้นละต้นบางโตก็คิดรายต้นไป นะครับหลวงพ่อก็โอเคไม่มีปัญหาเพราะเขาอยากได้อย่างละชุดอย่างละต้นอย่างละต้นนะครับ นี่ใครจะเอาชุดที่สี่สิบหกเนี่ยตัวดอกใหญ่ นี่นี่อีกนะครับชุดที่สี่สิบหก นะครับแล้วนี้เป็นแดง นี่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 แดงลูกไม้ของตัวเองเป็นไงมันสวยจริงๆนะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยต้นใหญ่อยู่นู่น เนี่ยชุดที่สี่สิบหกรากใหญ่รากเยอะนะครับนี่ ก็สามต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับชุดที่ห้าสิบสี่เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สอง อันนี้เป็นบัวชมพูนะครับและนู้นเป็นแดงอุดมทรัพย์ อันนี้บางโตแก้กิ่งใหม่นะไม่รู้มันจะติดหรือไม่ติดอืม ถ้าใครแบบรำคาญมันก็ตัดนี่เลยเนี่ยให้มันมีสามกิ่งก็พอเนี่ย นะครับนี่ชุดที่ห้าสิบสี่ นะครับสวยชุดที่ห้าสิบสี่อันนี้ขึ้นมาแทนเพราะว่าหลวงพ่อเอาต้นที่เป็นดอกม่วงตรงนี้ไปแล้วนะครับบางโตก็เอาม่วงไอ้ตัวตัวบัวชมพูขึ้นมาแทน นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นบัวชมพูหลวงพ่อไปแล้วนะครับแล้วก็ตรงนู้นเป็นดอก อะไรนะ นะตรงนู้นนะเป็นชมพูลูกไม้ใช่ไหมหลวงพ่อเอาไปแล้วหลวงพ่อให้ลายต้นมาบางโตก็เอาไม้ขึ้นไปแทนละ นะครับนี่ชุดที่ห้าสิบสี่ก็สวยนะมีแดงอุดมทรัพย์ต้นหนึ่งมีเหลืองทรัพย์เจริญต้นหนึ่งมีบัวชมพูต้นหนึ่งนี่ สามต้นขอพันบาทค่าส่งหนึ่งร้อยนี่ชุดที่สี่สิบหกนี่ สามต้นขอพันบาทค่าส่งหนึ่งร้อยนี่ก็เหมือนกันเนี่ย ชุดที่สี่สิบเจ็ดนะครับนี่ นี่ นะครับสามต้นขอพันบาทค่าส่งหนึ่งร้อย อันนี้ชุดที่ห้าสิบสามเนี่ยมึงโตเอาเอาตัวแดงสบายใจขึ้นมาแทน นะครับเนี่ยต้นนี้หลวงพ่อเอาไป นี่เป็นแดงอุดมทรัพย์อันนี้เป็นตอลีลาเล่นลากอันนี้เป็นลูกไม้ไม่มีชื่อ นะครับนี่ สามต้นพันบาทสี่สิบแปดก็เหมือนกันนี่ดอกสวย นี่ นี่สี่สิบแปดก็สวยตัวดอกใหญ่ ตัวนี้ตัวไอแดงไอแดงที่กลีบดอกเป็นกำมะหยี่มีสามชั้นสี่ชั้นแล้วอันนี้อีกสีหนึ่งนะนี่นี่เนี่ยอันนี้สีเดียวกันนี้ อันนี้สวยสี่สิบแปด เนี่ยใครจะเอาอะไรต้นบางตัวก็ขอห้าร้อยค่าส่งแปดสิบถ้าเอาเป็นชุดอย่างนี้ก็ขอพันบาทค่าส่งหนึ่งร้อยแต่ถ้าเอาแบบเนี้ย ชุดที่สี่สิบแปดต้นนี้ต้นหนึ่ง อ่าต้นนี้ต้นหนึ่งต้นนี้ต้นหนึ่งอย่างเงี้ยบางโตก็จะต้องคิดเป็นรายต้นเพราะว่าเท่ากับว่าบางโตขายชุดนั้นไม่ได้แล้ว นะครับ นี่ดอกสวยไหม โอ้โหไม่ธรรมดานี่ชุดที่ห้าสิบสอง สามต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยขายทุกถูกไม้ปี๊บอ่ะต้นละห้าร้อย ใครเอาสามต้นก็ขอพันเดียวเนี่ยดูดิลูกไม้สวยมาก นะครับ นี่เป็นลูกไม้เป็นลูกไม้ ดอกใหม่ๆดอกสวยๆมันก็ไม่ใหม่หรอกนะครับแต่ว่า มันเป็นไม้ที่ยังไม่ค่อยออกตลาดเท่าไหร่นะครับนี่ ไม้ที่มันมีต้นแม่ที่มันมันเป็นไม้เพาะเม็ดอะสีแปลกๆบางตัวก็เอามา เอามาเอามาทำอย่างนี้แหละนะครับนี่ เท่าไหร่เนี่ยชุดที่ห้าสิบสองสวย นี่ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบ สี่สิบเก้าเออเออเออ ใครจะเอาเวิร์กนี้ มึงชอบบางโตชอบขายของตรงนี้เป็นเวิร์กจริงนะ บางโตรู้สึกว่า ขายให้เอาตังค์มาหมุนได้แล้วลูกค้าได้ของใหญ่ๆสวยๆแล้วมันแบบโอเค อ่า เท่าไหร่อ่ะพันหนึ่งสองพันสามพัน มา สามพัน กี่ต้นวะเนี่ย เก้าต้นสามพัน เก้าต้นเวิ้งเนี่ยเอาสองพันใครจะเอาบางตัวใจใจเลยเนี่ยชุดหนึ่งชุดหนึ่งเก้าต้นตรงเนี้ย เอาสองพันค่าส่งให้บางโต สองร้อย เก้าต้นนี้ห้าเอ็ด สี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดเก้าต้นตรงเนี้ยขอสองพัน เก้าต้นนะ ลายต้นก็ต้นละห้าร้อยค่าส่งแปดสิบถ้าเอาชุดเดียวห้าเอ็ดนี่ก็พันหนึ่งค่าส่งหนึ่งร้อยแต่จะเอาทั้งสามชุดเนี่ยบางตัวขอสองพัน ค่าส่งสองร้อย วัดใจเลยใครจะเอา อ่าวัดใจเลยใครจะเอา ขอสองพัน เออขอสองพัน ค่าส่งขอ โอ้ยขอสามร้อยเหอะมันต้องไปสามกล่องเนาะไปสองกล่องเนาะ ไปสองกล่องกล่องละสองร้อยมันสี่ร้อยแต่บางตัวขอค่าส่งแค่สามร้อยเออ เอาอย่างนี้ดีกว่า เก้าต้นเนี้ยขอสองพันพอค่าส่งให้บางโตก็ไปสองกล่องกล่องละ กล่องละร้อยห้าสิบเนาะค่าส่งมันร้อยเก้าห้าหรือสองร้อยห้าบาท เก้าต้นเนี้ยขอขอสองพันค่าส่งขอสามร้อยนี่ ใครจะเอาเอาไปเวิร์กนี้นะ ไอ สี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดนี่เวิร์กนี้นะใครจะเอา เออ แม่มันทำแล้วมันมันแบบ แล้วก็เวิร์กนี้อีกนี่เวิร์กนี้ ชุดชุดที่สองนี่ห้าสาม สี่เจ็ด ใช่ไหม อ่าสี่หกสี่เจ็ด ห้าสาม ใครจะเอาเวิร์กนี้เนี่ยสี่หกสี่เจ็ดห้าสามจำจำไว้แล้วกันสี่หกสี่เจ็ดห้าสาม ใครจะเอาเวิร์กนี้โอ้โหอันนี้แม่งแม่งก็สวยแม่งก็ใหญ่เว้ยใครจะเอาเวิร์กสองเนี่ยอันนั้นเวิร์กหนึ่งนะ สี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดนั้นเวิร์กหนึ่งสองพันค่าส่งสองร้อย เวิร์กสอง เวิร์กสองสี่หกสี่เจ็ดห้าสามนะครับเวิร์กสองสี่หกสี่เจ็ด ห้าสามนะครับเวิร์กสองนะ สองพันค่าส่ง ขอสามร้อย อ่า นี่เวิร์กเวิร์กสองอ่าเวิร์กสองเนี่ยโอ้ยไม่ต้องพูดถึงเรื่องความใหญ่ไม่ต้องกลัว เวิร์กสาม สี่แปดห้าสอง ห้าสี่เออเวิร์กสามโหดูต้นดิ สี่แปดนี่ชุดที่ห้าสิบสี่นี่แม่งมีแดงอุดมทรัพย์สวยด้วยมีโบชมพูด้วยเนี่ย นี่เวิร์กสามชุดที่ห้าสิบสี่ ห้าสิบสองดูต้นก่อนเลยสี่แปด อ่าเวิ้งสองเวิ้งสาม นะครับ สองพันค่าส่งสามร้อยไปสองกล่อง นะครับมันเก้าต้นใหญ่มันใหญ่ อ่ะโอเคนะตามนี้เลยนะ อ่ะเอาใหม่เวิ้งหนึ่งสี่เก้าห้าสิบห้าสิบเอ็ด นะครับสองพันค่าส่งขอสามร้อยนะครับ เวิ้งสองสี่หก นะครับสี่เจ็ด ห้าสิบสาม นะครับขอสองพันค่าส่งขอสองร้อย ขอแค่นี้ เวิ้งสาม สี่แปด ห้าสอง แล้วก็ห้าสี่ นะครับ เวิ้งสามนะครับขอสองพันค่าส่งขอสองร้อย ขอเท่านี้ใครชอบทักมา ไม้ไม้สถางสี่ปี๊บหกปี๊บขายถูก ใครจะเอาทักมานะครับเนี่ยดาวสิบหกเนี่ยเอามาพันเดียวค่าส่งให้บางตัวสองร้อย เออใครจะเอา นี่ โอ้อันนี้มันสวยจริงๆนะครับเนี่ยดาวสามเก้าเนี่ย นี่เอามาพันเดียวเอามาพันเดียวหมดเลยนะ เอามาพันเดียวหมดเลยสามเก้าสี่สิบนี่ก็เอามาพันเดียวค่าส่งก็ขอต้นละสองร้อยนะ ไม่ว่ากันนะแต่ถ้าเอาเหมาอย่างเงี้ยตึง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 เนี่ยเอาสิบหก สามแปดสามเก้าเนี่ยเอ้ยสิบหกสามเก้าสี่สิบเนี่ย มันต้นละพันสามพันใช่ไหมเอาค่าส่งมา เอาค่าส่งก็มาสองร้อยเอ้ยเอาค่าส่งมาสามร้อยเดี๋ยวไปด้วยกันเดี๋ยวเดี๋ยวมันเบียดกล่องได้ก็จะเบียดกล่องไปเพราะว่ามันจะได้ถูกหน่อย ใครจะเอาทักมานะครับก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับอ้อต้นนี้ขอแค่เก้าพันเด้อ นะครับ วันนี้ จะได้เปลี่ยนกระถางไหมวะตะกี้ฝนก็ตกนะครับบางโตอยากใส่กระถางก้นลึกแปดสิบเซน นะครับบางโตมันมันตื้นไปบางโตกลัวเดี๋ยวพอแดดจะจัดมันมันไม่ทันอ่ะต้นมันใหญ่อ่ะมันไม่ทันเดี๋ยวทิ้งใบทิ้งดอก บางโตจะย้ายมาตรงนี้นะครับแต่ไม่รู้ว่าวันนี้บางนี้บางโตไม่ได้ไป เดี๋ยวดูดิ เออเดี๋ยวต้องย้ายมาตรงนี้ เนี่ยกระถางนี้มันยังว่างอยู่เนี่ย เดี๋ยวมาใส่อันนี้แล้วกันมันลึกหน่อย อันนู้นมันตื้นไปโอ้โหรากบางโตรวบลงเมื่อวานมันรีบไงมันรีบมันทำอะไรไม่ทันมันคิดอะไรไม่ออกมันก็ลงไปก่อน มันต้องใส่กระถางลึกกระถางตื้นไม่ไหวหรอกตอมันโอ้โหรากรวบเต็มตูดเลยเนี่ย นะครับใครจะเอาบางโตขายแค่เก้าพันหมื่นสี่หมื่นห้าไม่ขาย โอ้ยพวกนี้เขาขายกันราคาเท่าไหร่ก็รู้ๆกันอยู่ นะครับไม่ต้องพูดให้มากแบบ บางโตขายแค่นี้แหละไซส์เนี้ยดูดิดูรากใหญ่ๆรากโตๆรากสวยๆเนี่ย เนี่ย ขอแค่นี้แหละนะครับขอ เก้าพัน อย่าต่อมึงโตเลยเนี่ย วันนี้มีคนมาบอกว่า ห้าพัน ได้ไหมเนี่ย ห้าพัน จะจะเอาเลย มึงโตเลยบอกไม่ได้ครับต้นทุนมาก็ เก้าพัน แล้วครับต้นทุนมาเกือบ เก้าพัน แล้วครับต้นเนี้ย นะครับมึงโตขายแค่เอาตังมาหมุนมึงโตจะมีไซส์นี้อีก แต่ราคานี่เดี๋ยวค่อยว่ากันมึงโตแค่ขายเอาเงินมาหมุน มึงโตแค่ขายเอาเงินมาหมุนนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมึงโตก็อยู่ไม่ไหว นะครับเพราะมันมันค่าใช้จ่ายมาแล้วอะไรที่บังโตขายได้ก็ขายไป นะครับบังโตขอแค่ เก้าพัน ค่าส่งห้าร้อยต้นใหญ่มากเต็มแปดสิบเห็นเห็นเลยนะ นะครับเห็นเห็นเลยเป็นไม้รายละเอียดสูงนะครับเนี่ยตอนนี้บังโตขายไม้ถูกๆราคาไม่เคยขายมาก่อนค้าขายมานานแล้วเนี่ยราคาเนี้ยไม่เคยขายมาก่อนเนี่ยพวกเนี้ยปกติไม้ไซส์เนี่ยที่บังโตขายอยู่เมื่อปีที่แล้วไม่ต้องไกลเลยหมื่นสามหมื่นสี่ใช่ไหมไซส์เนี่ย นะครับรู้ๆกันอยู่เลยที่บังโตเอาไปออกงานที่ที่ตรงศูนย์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 บางมดอ่ะ เนี่ย นะครับแล้วก็มีลูกค้าไปหมดเลยไม่มีแล้วนะครับนะบังโตขายปล่อยไปต้นละหมื่นสามหมื่นสามหมื่นสามนั่นนะ นะครับ อันเนี้ยบังโตขอแค่เก้าพัน บังโตขอแค่เก้าพัน สวยมากดอกแดงสวยมากบังโตขอแค่เก้าพันเอาเงินมาหมุน นะครับเอาเงินมาหมุนขอแค่เก้าพัน นะครับนี่ค่าส่งก็ให้บังโตสักห้าร้อยนะครับเป็นไม้รายละเอียดสูงตอใหญ่มาก นะครับไปก็ต้องนอนต้องนอนยาวๆไปเลยนะครับเนี่ยตอใหญ่มากสวย นะครับเป็นไม้ เอ่อเป็นลูกไม้ดอกชั้นเดียวไม่มีชื่อนะครับเนี่ย นะครับใครชอบทักมาขอ เก้าพัน สองดาว ดูได้ใหญ่มากนะครับนี่ตัดแต่งกิ่งเป็นไม้รายละเอียดสูงเรียบร้อยนะครับ ก็วันนี้มีมานำเสนอเท่านี้นะครับชอบอะไรแบบไหนก็ทักทายมาชอบต้นไหนก็บอกมาแล้วกัน นะครับนี่หกนิ้วหกต้นสี่ร้อยส่งฟรีมีอยู่สามชุด ดอกมันยังไม่ค่อยมาใครเอาทั้งสามชุดขอพันเดียว เอาไปนะครับปล่อยเลย นะครับแล้วก็มีสี่ต้นพันอยู่ อยู่ชุดนี้มั้งชุดนี้ด้วยนี่สี่ต้นพัน ค่าส่งร้อยหนึ่งใครจะเอาก็ทักมาแล้วกัน นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับความกตัญญูรู้คุณคนจะทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรืองนะครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำกิจการงานใดก็จะประสบความสำเร็จนะครับอย่าหลงลืมบุญคุณคนนะครับอย่าเนรคุณกับผู้ที่มีบุญคุณต่อเรานะครับตัวเรารู้ดีว่าใครที่มีบุญคุณต่อเราใครที่คอยช่วยเหลือเราให้เรา ในวันที่เรายากลำบากนะครับผ่านพ้นอุปสรรคขวากหนามแล้วก็อย่าลืมตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ